เรื่องขำของใคร แต่คือความภูมิใจของเรา เบื้องหลังความพ่ายแพ้ของอัฟกานิสถานในวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ที่แพ้ญี่ปุ่น 2-25 0-25 และ 5-25 ทั่วโลกโฟกัสก่อนเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงระหว่างอัฟกานิสถานที่แพ้ญี่ปุ่น 0-3 โดยทั้ง 3 เซตอัฟกานิสถานได้แต้มจากญี่ปุ่นเพียงแค่ 7 แต้มเท่านั้น โดยเฉพาะในเกมเซตที่ 2 ที่ทีมสาวอัฟกันถูกเอามาแซวเพราะไม่ได้แต้มจากญี่ปุ่นเลยแม้แต่แต้มเดียว ในขณะที่ทางฝั่งญี่ปุ่นได้แต้มจากการเสิร์ฟของทานากะมิสุกิคนเดียว 24 แต้ม หลายคนเอาความขาดของแต้มมาทำเป็นโพสต์ไวรัลแซวกันขำขัน แต่สำหรับอัฟกานิสถาน 7 แต้มที่พวกเธอได้จากญี่ปุ่นมันคือชีวิตของพวกเธอทั้งชีวิต เพราะหลังจากกลุ่มตาลิบันกลับมายึดครองอำนาจเมื่อปี 2021 ไม่มีผู้หญิงคนไหนมีสิทธิ์เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง แม้แต่คนที่เป็นนักกีฬาทีมชาติ ถ้าไม่ลี้ภัยก็ต้องยอมอยู่แบบถูกกดขี่ อุปกรณ์กีฬาต่างๆถูกยึด ซึ่งนั่นหมายความว่าในการแข่งขันเอเชียนเกมส์ครั้งนี้ไม่มีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่หญิงที่เดินทางออกจากอัฟกานิสถานมาที่หางโจวแม้แต่คนเดียว พวกเธอล้วนมาจากออสเตรเลีย สหราชอาณาจักร ปากีสถาน อินเดีย และประเทศอื่นๆ จากการให้ความช่วยเหลือของคณะกรรมการโอลิมปิกของหลายๆชาติ ทีมวอลเลย์บอลหญิงอัฟกันเก็บตัวซ้อมอยู่ที่ปากีสถาน พวกเธอส่วนใหญ่ลี้ภัยออกมา โดยที่ไม่มีครอบครัวมาด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเธอจึงปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ทั้งก่อนและหลังเกม มันไม่ได้เกี่ยวกับผลการแข่งขัน มันเกี่ยวกับชีวิตของคนในครอบครัวที่ยังอยู่อัฟกานิสถาน ภาพที่พวกเธอยิ้มแล้วยกนิ้วให้กรรมการ รวมถึงนักตบญี่ปุ่น หลังแพ้ขาดลอย แม้จะมีคนใช้คีย์บอร์ดพิมพ์ข้อความสิ้นคิดลงไปว่าน่าอายหรือแก้เขิน แต่มันคือรอยยิ้มของคนที่มีสปิริต รู้แพ้รู้ชนะและเคารพกฎกติกา พวกเรามีความสุขและภูมิใจที่ได้อยู่ที่นี่ เรากำลังมองหาแสงสว่าง ความหวังใหม่ในชีวิต มูซันเจตรีหนึ่งในสมาชิกทีมวัย 24 ปีให้สัมภาษณ์ เช่นเดียวกับคูชาน มาลัสซาอี เลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลอัฟกานิสถาน ชายผู้ย้ายถิ่นไปอยู่ออสเตรเลีย ตั้งแต่ก่อนที่ตาลิบันจะกลับมาครองประเทศ คนที่อยู่เบื้องหลังเงินสนับสนุนต่างๆ เขาจะตั้งองค์กรระดมทุนช่วยเหลือผู้หญิงในประเทศ และเป็นคนกลางในการประสานช่วยให้นักกีฬาได้ลี้ภัย เขาออกมาเพื่อทำให้ทุกคนในประเทศเห็นว่ามีความหวังรอทุกคนอยู่ตรงนี้สำนักข่าวรอยเตอร์ตามทำข่าวของทีมวอลเลย์บอลหญิงอัฟกัน ตั้งแต่ก่อนพิธีเปิดเอเชียนเกมส์พวกเขาเขียนบรรยายไว้ในบางช่วงว่า ก่อนซ้อมทีมรวมตัวกันแล้วตะโกนคำว่าอัฟกานิสถาน เมื่อสิ้นเสียงตะโกนปลุกใจคำว่าอัฟกานิสถาน คูชานและนักกีฬาบางคนร้องไห้ เอาแค่ใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์คนหนึ่งยังทำได้ยาก ดังนั้นกว่าที่พวกเธอจะได้กลับมาจับลูกวอลเลย์บอลอีกครั้ง มันยากยิ่งกว่าการมีชีวิตอยู่เสียอีก บางคนมาจากอินเดียมารวมตัวกันซ้อมที่ปากีสถาน และ full team จริงๆ ตอนมาถึงจีน นักกีฬาหญิงบางประเภทเดินทางมาจากออสเตรเลียคนเดียว ไม่มีใครได้ซ้อมในบ้านตัวเอง ไม่แม้แต่จะได้รับกอดหรือกำลังใจจากครอบครัวที่สนามบินก่อนเดินทางมาแข่งด้วยซ้ำและบางคนก็ไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าขณะที่พวกเธอพยายามดิ้นรนเพื่ออิสรภาพหลายชีวิตที่ยังอยู่ที่อัฟกานิสถานนั้นเป็นอย่างไรสิ่งเดียวที่พวกเธอรู้และหวังคือการได้เป็นตัวแทนของชาติในเอเชียนเกมส์ครั้งนี้อาจจะช่วยเปลี่ยนแปลงความคิดที่กลุ่มตาลิบันมีต่อผู้หญิงได้หรืออย่างน้อยก็ทำให้ผู้หญิงที่ยังอยู่ในประเทศได้รู้ว่าชีวิตของพวกเธอมีคุณค่าและยังมีอิสรภาพรอเธออยู่ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก MAIN STAND อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ